สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับผมกฤษณพลคังนงเค็งนะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับครับคุณผู้ชมครับรายการกล้าท้ารวยนี่ถือเป็นรายการที่เปิดเวทีให้สมาชิกและผู้นำเข้ามาแชร์ประสบการณ์และวิธีการในการทำงานเพื่อที่จะประสบความสำเร็จกับธุรกิจ New เค ซี Life นะครับครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับเราจะมานั่งพูดคุยกับคณะบริหารของบริษัท New เค ซี Life Network จำกัดนะครับซึ่งถือเป็น คณะ ผู้บริหารที่เรียกว่าประสบความสำเร็จและมาแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนหลังจากที่ขึ้นสู่เวที กล้าท้ารวยในรายการกล้าท้ารวยตรงนี้นะครับนั่นก็คือคุณสุทธินันท์ ปิ่นนาคหรือครูน้อยนั่นเองครับสวัสดีครับครูน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครูน้อยครับได้ข่าวกระแสแรงเป็นอย่างยิ่งในรายการกล้าท้ารวยตรงนี้ตีสองตีสามมีคนโทรมาหา
ถูกต้องค่ะพอเอส
แล้วก็สมัครสมาชิกด้วย
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือมันเหมือนกับคำพูดที่เราพูดกันคุยกันนะคะพอเอสมันไปโดนใจเขา
ครับผม ครับ
มันไปถูกใจเขา
ครับ
คือพูดถึงว่าคือทุกคนนะคะพอเอส
ครับ
ตอนนี้ก็คือกำลังประสบกับปัญหาสภาวะที่ว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่
ปัญหาคล้ายๆกัน ครับผม ครับ
แล้วบริษัทเครือข่ายหลายๆบริษัทนี่ก็คือยอดมันตก
ยอดตกแล้วก็ไม่มีวิธีการไม่มีกลยุทธ์พลิกแพลงที่จะนอกเหนือไปฉีกมิติได้
มันดิ่งลงเหวว่างั้นเถอะ คล้ายๆกับว่าหลายๆบริษัทเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เขาก็เริ่มลดรายจ่าย
ครับ ครับ อ่าครับผม
เออก็ประหยัดตรงโน้นประหยัดตรงนี้แต่คนที่เป็นผู้นำ
อืม ครับ อืม
คนที่ทำเครือข่าย
ต้องกินต้องใช้
มันไปไม่ได้เพราะเอส
อ่าครับต้องกินต้องใช้ค่าใช้จ่ายต้อง
เพราะว่าหลายๆบริษัทก็ลดค่าใช้จ่ายในการจัดประชุม โอ พี พีมั่งลดค่าใช้จ่ายในเรื่องโปรโมชั่นบ้าง
อ่า ครับผม อ่าครับ
ลดการโฆษณาอะไรต่ออะไรมั่งเพราะฉะนั้นคนที่แย่ก็คือผู้นำ
อ่าครับ อ่าผู้นำหรือสมาชิก
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้จากคนที่ดูทีวีอยู่นะผอเอสเขากำลังมองหาโอกาส
ครับผม อ่าครับ
แล้วหลายๆคนนะคะที่เปิดทีวีมาเจอเราเนี่ยเขามองเห็นว่าโอ้โหมันเป็นโอกาสมากๆเลย
อ่า อืมครับ
แล้วของเราเนี่ยสมัครสมาชิกก็ฟรี
ครับผม
แล้วก็ไม่บังคับซื้อด้วยจะซื้อทีละชิ้นสองชิ้นก็ได้
อืม สะสมได้
หรือหรือว่าจะซื้อยอดขึ้นตำแหน่งก็โอ้โหสุดแสนจะง่ายดาย
ง่ายดายครับผม
มีแค่สองตำแหน่ง
อืมครับ
ตำแหน่งแรกเนี่ยห้าร้อยคะแนนก็ใช้เงินแค่ สามพัน กว่าบาท
อ่าครับผม
ตำแหน่งที่สองเนี่ยก็คือ สองพัน คะแนนก็ใช้เงินแค่หมื่นกว่าบาทแค่นั้นเอง
อืมครับ
อ๋อแล้วแผนการตลาดของเราเนี่ยก็เห็นเงินเร็วเห็นเงินง่ายเป็นแผนแบบไบนารี่
อืม อ่าครับผม
คือเป็นอะไรที่ง่ายๆตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยตำแหน่งไม่ตกเสร็จแล้วรักษายอดแค่เดือนละหนึ่งร้อยคะแนนเดือนละหนึ่งกล่อง
ง่ายๆ ครับผม ครับ อืมครับ ครับผม
อ้าวอย่างเมื่ออ่า
เราต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับหนึ่งก่อน
คือมันเป็นสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันที่ว่าเราจะต้องกินเราจะต้องใช้
หนึ่งอย่าง อ่าครับ อืม
สังเกตดูได้อย่างเดี๋ยวนี้นะคนรักสุขภาพอะเยอะนะคะ
อ่าใช่ครับ
พอเอส พออายุสี่สิบ ห้าสิบขึ้นเนี่ยก็คือปัญหาสุขภาพเนี่ยมันก็จะตามมา
อืม อืมเริ่มมาแล้ว ครับผม
เดี๋ยวโรคนั้นโรคนี้เวลามันมาทีมันไม่ได้มาโรคเดียวนะพอเอส
อืม ครับผม
พอร่างกายเราอ่อนแอนี่มันจะมาสารพัดโรค
อืม นัดกันมาเลย
ค่ะ
อืมครับ
เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงพี่คนหนึ่งใช่ไหมคะที่ดูรายการเราตอนตีสามครึ่ง
อ่า อ่าครับใช่ อ่า อ่า
ดูรายการยังไม่จบเลยพอเอสโทรมา
ครับ โทรมาแล้วนี่แสดงว่าเขาเห็นโอกาสหรือเปล่าครับเรีย
โอ้โหเขามองเห็นโอกาสแล้วเขาอดใจไม่ไหว
ครับผม อ่า
คุยกับเขาเขาก็บอกนะคะว่าพี่ก็ลองโทรมาไม่รู้ว่าคุณจะรับหรือคุณจะไม่รับ
อืม จะรับหรือไม่รับว่างั้นเถอะครับเรียกว่า
คุณคุณตื่นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยด้วยชีวิตวิญญาณของเราที่มีความเป็นนักขายพอเอสมีโทรศัพท์มานี่ค่ำมืดดึกดื่นก็ต้องรับเพราะอะไรคนโทรมานี่มันจะต้องมีสมัครเป็นสมาชิกซื้อสินค้าอะไรต่ออะไรคือมันเป็นโอกาส
เออครับ อืม อ่าครับผม อ่าก็ต้องรับใช่ไหมครับ อืมครับ อ่าแล้วยิ่งตีสองตีสามแสดงว่าเขามีความอยากที่สมัครมากใช่ครับเออ
บาง จ้ะ เขาใส่ใจเขาสนใจแล้ววันที่เขา
แสดงว่าธุรกิจนี้โดนจริงๆครับผมครับ
โอ้ยมันมันคำพูดของเรานี่มันโดนเขาหลายๆอย่าง
อืม
แล้วคือธุรกิจบริษัทเครือข่ายอื่นเนี่ยที่จะมีตัวเป็นๆให้เห็นเนี่ย
ครับ อ่า
มีบ้านให้เห็นมีรถให้เห็นมีความสำเร็จให้เห็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
หายากนะผอเอส
อืมครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเห็นโอกาสแล้วนะคะเขาโทรมาตอนอ่าเกือบจะตีสี่
เกือบจะตีสี่ว่างั้น
เขาสมัครเป็นสมาชิกเลยนะคะบอกเลขสิบสามหลักบอกชื่อที่อยู่
ครับผม เออ อืม
คืออย่างที่เราพูดไปใช่ไหมคะถ้าคุณสมัครตอนนี้มันอยู่แค่เลขระยะเลขหลักร้อย
ครับ เลขหลักร้อยโอกาสนี่มหาศาลเลย
ถ้าพรุ่งนี้มะรืนนี้มันอาจจะเลขเป็นพันอย่างที่บอกแหละเพราะพอพอเอส
เออครับ นะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะจากคนที่โทรมาสมัครเป็นสมาชิกอ้าวเสร็จแล้วเขาก็ไปแนะนำต่อบอกต่อเพราะว่าเขาสามารถที่จะวางผังคีคีสมัครคีสายงานได้เอง
อืม อืม ครับ อ่าครับผม
เสร็จแล้วหลายๆคนพอเขาได้โอกาสสมัครเป็นสมาชิกเขาก็ไปแนะนำต่อบอกต่อตอนนี้นะคะ
อ่า อ่าครับ แล้วก็คีย์สายงานทำอะไรได้เองเพราะเรามีนี่คือผู้บริหารว่างั้น
ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้นะคะที่ครูน้อยมาทำธุรกิจกับ
ครับผม
New เค ซี Life ตอนนี้นะคะ
อืมครับผม
คนที่โทรเข้ามานี้ไม่ใช่เกษตรกรนะคะผอเอส
อ่าครับ
ส่วนมากมีแต่นักธุรกิจนักเครือข่ายทั้งนั้นเลยเพราะหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านชาวช่องก็เคยทำยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ยี่ห้ออู้สารพัดอย่าง
นักธุรกิจนักเครือข่ายทั้งนั้นเลย ครับผม อ่า เยอะแยะมากมายว่างั้นเถอะครับ
เขาจะมีประสบการณ์แล้วเขาจะมีความเชื่อมั่นว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันสามารถที่จะพลิกชีวิตเขาได้
อืม อืมครับ
บางคนนะผอเอสเป็นเป็นหนี้เป็นสินบางคนเนี่ยไม่มีอะไรเลยถีบจักรยานเดินเท้าเปล่าอะไรต่ออะไรทำธุรกิจแต่สามารถมีเงินมีทองมีบ้านมีรถได้
เพราะคนเครือข่ายเขา อ่า ครับผม ครับ เพราะเครือข่าย
เขาเคยเห็น
ครับผม
คนที่ประสบความสำเร็จจากเครือข่ายเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะคนเครือข่ายเนี่ยกำลังเสาะแสวงหาว่า
อ่าครับ อืม
บริษัทไหน ที่จะสามารถที่จะมาช่วยปลดหนี้ปลดสินมา
พลิกวิกฤตผ่าวิกฤตในช่วงนี้
พลิกชีวิตเขาได้ค่ะ
อืมครับผม
แล้วพี่ปุญญนุชที่บอกว่าโทรมาตอนตีสี่นะคะวันนี้ก็มาออกรายการทีวีด้วย
อ่า ครับผม อ่าครับวันพุธนี้วันนี้มาออกมาอัดรายการ
มาวันนี้มาอัดรายการทีวีกับกับเราด้วยนะคะแล้วไม่ธรรมดานะคะด้วยใจที่เต็มร้อยตัดสินใจขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทเลย
อ่าครับอืม ครับ ขึ้นตำแหน่งสูงสุดเลยครับผม
คือขึ้นแล้วมันจบเลยไงพอเอสไม่ต้องมาขยักขยอนไม่ต้องมาทีละชิ้นสองชิ้นไม่ต้องมาสะสม
จบเลย อ่า ครับผม อ่า ครับอ่า
ยอด ก็สองพันคะแนนแค่หมื่นกว่าบาทแล้วก็สบาย
ครั้งเดียวจบไปเลย ครับ ครับ
ไม่ต้องมาซีเรียสอะไรแล้ว
ครับ
แล้วแกเอ่อคือคุณคุณนุชนะคะ
อ่าครับผม
ก็คือเขาเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาอยู่แล้วเขาก็มีเพื่อน
รู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้รู้จักเลยค่ะ
เตรียมเตรียมกันมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เตรียมเลย
ไม่ได้เตรียมไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
เออ พี่นุชเนี่ยอยู่แปดริ้วฉะเชิงเทรา
อายุแปดริ้วฉะเชิงเทราครูน้อยอยู่ปักธงชัย
คือเขาดูครูน้อยในทีวีเขาบอกว่าอืมมีความรู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นในตัวครูน้อย
ครับผม อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีความเชื่อมั่นในตัวเรานะคะผอเอสครูน้อยจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง
อ่า อืมครับ
เมื่อเขาเชื่อมั่นในตัวเราแล้วนะคะผอเอสพอเราแนะนำเขาเขาก็ทำตามที่เราแนะนำ
อ่าครับ
คือหนึ่งเมื่อคุณคิดว่าธุรกิจ New เค ซี Life เนี่ยมันสามารถเป็นไปได้
อ่าครับผม
สมัครเป็นสมาชิกทันทีเพื่ออะไร
อืมครับ
จองที่
อ่าจองพื้นที่
เพราะเราอยู่ต้นๆเพราะ binary อย่างที่บอกนะคะทุกคนต้องใส่ซ้ายใส่ขวาแล้วจะไปใส่ตรงไหนล่ะก็ต้องใส่ซ้ายใส่ขวาลงไปหาลูกข้างล่าง
ครับผม อ่าครับ ก็ลงไปเรื่อยๆใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คือเราจะได้ matching ได้ unilevel
อ่า ครับผม
คือผลประโยชน์เราจากการที่
คือคนเครือข่ายนี่รู้ดีอยู่แล้วตรงนี้
โอ้แล้วพี่นุชเนี่ยแกเข้าใจนะว่าระบบ
อ่าครับ
binary กับ
ครับ
Star Step เนี่ยมันคนละเรื่อง
อ่า ครับ
ถ้า Star Step เนี่ยนะคะต้องเอามาติดตัวเองหมดเลยเพราะไม่งั้นผลประโยชน์หายแต่ถ้า binary นะคะไปใส่ชั้นที่สิบชั้นที่ร้อย
อ่า อ่า ครับ ครับ
ก็คือลูกของเราก็คือชั้นที่หนึ่งของเรา
ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่างครูน้อยเนี่ยอยู่ต้นสาย
ครับผม
ครูน้อยสามารถที่จะช่วยทีมงานด้วยทุกคนใส่ซ้ายใส่ขวาช่วยคนโน้นคนนี้โอ้นี่คือเสน่ห์ของ
ครับ อืมครับ เราสามารถสร้างโอกาสให้ให้ใครก็ได้ครับสาสามารถสร้างโอกาสให้คนสำเร็จเหมือนเราได้
ของ binary ถูกต้อง
อืมครับ
เราไปเราใส่สายงานใส่ลูกทีมไปช่วยคนนั้นคนนี้
อืม
เราไม่ได้เสียผลประโยชน์
อืมครับ
แถมเราได้ใจ
ครับ
ได้ใจลูกทีมได้ทีมงานที่แข็งแกร่ง
อืม ครับ
โอ้คือมันเป็นอะไรที่สุดยอด
อืม
แล้วการทำธุรกิจเครือข่ายนะคะพอเอสจากคนที่ไม่รู้จักกันจากคนที่เห็นหน้ากันทางจอทีวี
ครับ อืม
แล้วมาได้สัมผัสกันมีมันมี
มาพูดคุยกันมัน
มันมีความรู้สึกว่ามีความผูกพันกันยิ่งกว่าญาติพี่น้องนะคะพอเอสบางครั้งน่ะญาติพี่น้องที่สายเลือดเดียวกันเนี่ยยังไม่สามารถช่วยเหลือกันเท่ากับคนเครือข่ายนะคะ
อ่า ครับ อืม อ่า อืมครับ
นี่คือเสน่ห์ของเครือข่าย
นี่คือเสน่ห์ของเครือข่ายว่างั้นแต่ตอนนี้เดี๋ยวคุณน้อยเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นคนโทรหาตอนตีสามฟังปุ๊บโทรมาสมัครเลย
ใช่ พอเอสคะ
แล้วขึ้นตำแหน่งสูงสุดเลย
วันนี้วันพุธใช่ไหมคะเมื่อวานนี้วันอังคาร
ใช่ครับ ครับ
รายการครูน้อยออกอากาศเมื่อวานนี้
อ่าครับผม
ปรากฏว่าคนเก่าก็โทรมาว่าจะทำยังไงอย่างง้นอย่างนี้โทรมาเออสมัครเป็นมีคนสมัครต่อเป็นสมาชิกแล้วคนที่ดูรายการทีวีก็
อืมครับ ครับ
โทรมาสมัครโอ้โหมันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบเหลือเชื่อ
นี่หนึ่งเดือนเองนะครับ
แค่หนึ่งเดือนพอเอส
ครับผม
นี่คือ โอ้โหมันเป็นอะไรที่
ปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในวงการแล้ว
เป็นปรากฏการณ์ใหม่
ครับผม
ซึ่งไม่ใช่ว่าครูน้อยไม่เคยเจอนะผอเอส
อ่าครับ
เมื่อปีห้าสองซึ่งครูน้อยได้มาออกรายการทีวีกับบริษัทบริษัทหนึ่ง
ครับ อืมครับ
ที่ไอ เอ็น ที วี นี่แหละครูน้อยเจอปรากฏการณ์นี้มาแล้วโทรมาทั้งวันทั้งคืนเลย
ครับ ครับ อืม
แล้วเมื่อวานนี้ครูน้อยเจอแล้ว
อืมครับ
กระแสแรงมากแล้ว
กลับมาแล้วตรงนี้
แล้วไม่ใช่ว่าครูน้อยเจอคนเดียวนะคะทีมงานของครูน้อยหลายๆคน
อืมครับไม่ใช่เฉพาะครูน้อยไม่ใช่เฉพาะครูน้อยคนเดียวครับผม
ที่มาอัดรายการทีวี ไม่ใช่ ก็คือวันนี้นะคะคนที่ดูทีวีนะคะเขาจะไม่ได้เชื่อในตัวครูน้อยเพียงคนเดียวแต่เขาจะเชื่อในทีมงานของครูน้อย
อ่าครับ อืมครับ
คือตอนนี้นะคะไม่ว่าท่านจะสมัครเป็นสมาชิกกับทีมงานของครูน้อยคนไหน
อืมครับ
ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะตอนนี้เรามีแผนเราก๊อปปี้แผนเรามีแผนที่สามเดือนแสน
ครับ อืม กล้า
คือไม่ถ้าท่านเข้ามาในธุรกิจ New เค ซี Life นะคะ
ครับ
ถ้าท่านตามตามแผนตามบล็อกของเราเรียกว่าลายแทงมหาสมบัติอ่าพอเอส
ครับ เพราะทุกคนเป็นทุกคนเป็นหุ้นส่วนของบริษัทไม่ใช่เฉพาะครูน้อยคนเดียว
ถูกต้องการทำธุรกิจ
ครับผม
New เค ซี Life นะคะเรามีแผนสำเร็จรูปแผนแห่งความสำเร็จสามเดือนแสน
อ่าครับ อ่าครับ
แต่ถ้าคุณ ทำได้มากกว่านี้คุณก็อาจจะได้เดือนละแสนสามเดือนคุณอาจจะได้สามแสนก็ได้เพราะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยทำมากได้มากมันไม่เหมือนกับเราไปรับราชการหรือเป็นลูกจ้าง
ครับ อืมครับ ครับผม อืม อ่า คือเครือข่ายมันไม่มี limit ว่างั้นนะครับ
บริษัทห้างร้านนะคะ ไม่มี limit ค่ะพอเอสอย่างสมัยแต่ก่อนนะคะครูน้อยรับราชการครูนะคะ
อืมครับ อ่า
ก็คือเงินเดือนเดือนละสี่หมื่นก็รับแค่เดือนละสี่หมื่น
อ่า ก็สี่หมื่นสิ้นเดือนก็สี่หมื่น
ปี ออพอสิ้นปีก็อาจจะได้ขึ้นค่าขั้นหนึ่งขั้นครึ่งก็ได้ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่ง
อืมครับ
แต่มาที่เรามาทำธุรกิจเครือข่ายนะคะมันก้าวกระโดดเลยนะคะ
อืมครับ
อย่างสมมติว่าเดือนนี้เรามีค่าคอมเนี่ยห้าหมื่นเดือนหน้ามันอาจจะกระโดดเป็นแสนหนึ่งก็ได้
นี่คือเสน่ห์ของมันเลย
นี่คือเสน่ห์เพราะว่าจากที่ครูน้อยทำธุรกิจเครือข่ายเมื่อ
ครับผม
ธุรกิจที่บริษัทเดิมนะคะแค่สองสามปีนะคะครูน้อยสามารถมีมีทรัพย์สินเนี่ยมูลค่าเป็นสิบล้านยี่สิบล้าน
อืมครับ
จากธุรกิจตรงนี้
ครับผม
อืม
อืมนี่นี่คือได้จากเครือข่าย
เครือข่ายแล้วหลายๆคนที่เขารู้จักครูน้อยมาตั้งแต่ต้นนะคะเขาจะบอกว่าชีวิตครูน้อยยิ่งกว่านิยายค่ะ
ครับผม อ่า ยิ่งกว่านิยายอีกว่างั้นเถอะครับ
หลายๆคนเขาตั้งฉายาครูน้อยนะคะผู้หญิงแกร่งเป็นหญิงเหล็ก
อืมครับ ครับ
<laughs> โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะพอเอส
ครับคือตอนนี้กระแสเรียกว่าเริ่มมาแล้วก็ทั้งเก่าทั้งใหม่
ค่ะ
โหมลงกันเข้ามาไม่เฉพาะมาที่ครูน้อยมาที่สมาชิกที่เข้ามาออกรายการด้วยตรงนี้เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
เรียกว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นครูน้อย
เพราะหลายๆคนนะคะ
ครับผม
พูดก็ไม่ค่อยเก่งหน้าตาก็บ้านๆธรรมดาธรรมดาแต่มีสามารถมีรายได้เนี่ยโอ้โหเป็นแบบว่าจากการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเยอะมากเลย
อ่าใช่ครับ อ่า ครับผม อืม อืมครับ
เป็นหลายๆล้าน
ครับ
นะคะได้มีบ้านมีรถมีอะไรพลิกชีวิตเนี่ยโอ้โหมากมายเลยค่ะ
อ่า ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและก็เป็นความมหัศจรรย์
ค่ะ
มหัศจรรย์ของธุรกิจเครือข่ายที่สามารถทำให้สำเร็จครับ
และความมหัศจรรย์นี้จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโปรดติดตามตอนต่อไปที่
ครับผม
New เค ซี Life โอ้โห
อ่าครับ
มันสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผมครับผมนี่แหละครับคือเรื่องราวของครูน้อยในช่วงที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูในเรื่องของแผนงานและจะมีการจัดประชุมที่ปักธงชัยนะครับว่าตรงนี้ครูน้อยเตรียมการยังไงไว้บ้างครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ